ไม่เชื่อพี่เราจะเชื่อใคร สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมิวกี้นะคะ สาขาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ฝันอยากทำงานอินเตอร์นะคะ มาเรียนด้วยกันที่สาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยาก go inter ทำงานบริษัทกับบริษัทต่างชาตินะคะ มาฟังทางนี้ค่ะ ที่นี่นะคะน้องๆจะได้เรียนรู้การทำงานนะคะ กลยุทธ์การตลาดระดับโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ หรือว่าการเข้าใจกลุ่มเป้าหมายในแต่ละประเทศนั่นเองค่ะ เรียนรู้จากการค้าและนโยบายธุรกิจนะคะ เช่น การจัดการเทคโนโลยีนะคะ ลดความเสี่ยงจากเทคโนโลยี disruption นะคะ เรียนรู้ครอบคลุมทุกแง่มุมธุรกิจค่ะ ทั้งด้านการค้านะคะ การเงิน การตลาด การเป็นผู้ประกอบการ กลยุทธ์ กฎหมาย และวัฒนธรรมค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง พบปะเจ้าของธุรกิจตัวจริง สัมผัสโลกธุรกิจจริง มาเรียนรู้ทักษะที่ใช่ มุ่งสู่เส้นทางความสำเร็จ กับสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ คณะบริหารธุรกิจกันเยอะๆนะคะ ดูรายละเอียดหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้เลย